หอมยังเนี้ย หอมยังแบบนี้
ยัง
หนึ่ง สองเสียงลูกสาวจากอยู่หลังบ้านเหรอ อ๋อ
พี่ทีกับน้องพี่มาใกล้ๆกันหน่อยสิลูกพี่ทีเข้ามาใกล้ๆน้องหน่อยครับ
เข้าใกล้หน่อย เร็ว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 
เอาเอาน้อง
ไอ้มามันทำอะไร
พี่หนูอย่าแคะอย่างนี้หกเต็มบ้านไปหมดเลยลูก
ทำรายการ มันทำรายการในนี้
รู้แล้วเดี๋ยวลอง Happy Birthday ก่อน one
ร้อนมันเนี่ยหัวหัวแฉะมาเลย
two three
Happy birthday to you.
ไอ้ มาเล่นกับพี่บี้เหรอ
Happy birthday to you.
อุ้ย Star Party ขึ้นแล้วเราเหลืออีกสามนาทีทุกคนตอนนี้ได้
Birthday, happy birthday,
ชอบชอบ
happy birthday to you.
Happy Birthday ให้ใคร
Happy
นะครับส่งตอนนี้เลยครับคุณจะได้ มีสิทธิ์ ร่วมกันทำ Star อายุพิตาอายุเท่าไหร่ มาสองร้อย <laughs> ทุกคนครับถ้าเผื่ออยากส่งดาวให้
พี่ที หนูไม่เห็นร้องเลยไหนหนูร้องบ้างสิลูก
ปาร์ตี้ให้สำเร็จในวันนี้ ทุกคนครับ
อ่ะอวยพรพี่ยูพี่ต่างหน่อยอวยพรอวยพรอุ้ย
น่าจะยากวันนี้
พี
What น้องพี
น้องพีหนูเห็นไหมเนี่ยหนูทำเลอะแล้วหนูก็เอาล้อรถมา
สองนาทีครึ่งครับ เละเทะหมดแล้วเนี่ย
จบอวสานเลโก้ไม่ต้องเล่น
อยากเล่น
ไม่ให้
คุณซานาวส่งมาหนึ่งร้อยดวงคุณพานิส
อยากเล่น
ไม่เอา
อยากเล่นเลย
ไลฟ์อยู่
ทำไมไม่ทำไมไม่เห็นรถนั่น
ทุกคนสวัสดีครับ
พี่จะเอาปัดปัด
ปัดก่อนปัดก่อน สองนาทีสุดท้ายครับห่างไกลมากเดี๋ยวเช็ดก่อน ขนมไข่มันเป็นขนมที่ร่วนง่ายอ่ะ อันนี้เราคงทำไม่สำเร็จ แต่ไม่เป็นไรครับ
นี่บอเจ๊
ลาสามสิบห้าดวง คุณศรีสุดาห้าสิบดวง ลูกสาวหายไปไหน
เชฟเขา
เอ๊ะ
วิธีได้ไหม
แล้วหนูเอาไปเข็นบน เนี่ยแล้ว
เรายังมีครั้งหน้า เรามีเวลาอยู่ทุกวัน
เออหมดเลยเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวมาดูกับข้าวที่เรากินวันนี้ดีกว่านี่
เธอไม่เห็นเมืองดูมีชีวิตชีวาขนาดนี้มาก่อน
ไม่เป็นไรนะ วันนี้เรากินอะไรกันบ้างนี่วันนี้เราสั่งข้าวต้มกุ้ยมากิน อ่าไม่สำเร็จ
ขณะที่พ่อของเธอกำลังติดตั้งสิ่งประดิษฐ์อยู่
โอ้เป็นไรแล้ว อุ้ย เหลืออีกนาที
ไม่ว่ามองไปทางไหนก็มีแต่สิ่งประดิษฐ์สุดพิเศษเต็มไปหมด
ฮะ ขึ้นมาได้เหรอ
บางชิ้น
ครึ่งเฮ้ยครึ่งทางแล้วเหมือนกันนะ ทุกคนครับ นาทีครึ่งครับกับกี้มันห้าสี่สามสองหนึ่งนะ
บรรลุเป้าหมาย
จริงป่ะ
ใช่
โอ้ครึ่งทางของเรา พอแล้วลูก
นั้นเบลก็ออกเดินเที่ยวชมงาน
ไม่สำเร็จทุกคน
มากมายออกเดินกัน
อืมมามา
มันยังไม่ได้เหมือนกับวิธีเลย
ขนมไข่มันเป็นอะไรที่แบบ
ธรรมดาแต่ทำน้ำผลไม้หวานฉ่ำได้ด้วย
จริงๆ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มันร่วนอ่ะ มันก็จะเป็นผง นาทีสุดท้าย
บางชิ้นก็ทำงานได้
วีสุดท้ายเลยโหเราทำสำเร็จทุกคนตบมือให้ตัวเองหน่อยเย้ทุกคน ถ้าใครอยากส่งดาวมาให้นะครับร่วมกันทำ
มากมายรีวิวสิ่งประดิษฐ์ชิ้นหนึ่งอยู่
ไปฟังแบบนี้อ่านนิทานไหมลูก ไปไหมคะ
เธอแทรกตัวเข้าไปดูเพราะอยากจะ
ครับ Star Party ให้สำเร็จในวันนี้ อุ้ยอุ้ย เป็นไงมานั่งอยู่กับพ่อ
เบลเดินชมงานจนทั่วจนมาพบกับกลุ่มคน
หืม ไป
หนูจะเอาอะไร
คุณอุไรเตหนึ่งร้อยดวงบุคนตบมือให้ตัวเองเลย เหมือนจะทำสำเร็จนะ แต่เมื่อกี้มันขึ้นทางบูสกายหัวใจด้านชาสิบดวง คุณนุชหนึ่งร้อยดวง
ไม่เอาเดี๋ยวเอาเข้าคอเห็นว่าสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนั้นคืออะไรทำไมใครๆต่าง ต่าง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืมถือถ้วยไว้ด้วย ถือถ้วยไว้ด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
เงิน
สี่สิบวิสุดท้าย อัพปะ
กินไหมครับ หนูจะกินหกไหม
พี่กิน
ครับ
อะไรนี้ได้ไหม
ได้ครับ
นะครับ Star Party ครับผม
เออ เออเออ
เมื่อเบลได้
เหลืออีกสามสิบวิสุดท้าย ใครอยากส่งดาวส่งตอนนี้นะครับ
หนูจะกินด้วย พากันร้องโอ้โห เพราะมันคือสิ่งประดิษฐ์ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศและผู้ประดิษฐ์เป็นเพียงเด็กสาว สิ่งประดิษฐ์ชิ้นนั้น เธอก็ร้องตื่นเต้นเหมือนกับคนอื่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกยี่สิบวิจะได้แล้วอีกนิดนึง Star Party
เบลกับเพื่อนใหม่
น้องก็จะแย่งกินเขาอยากกินเอาขนมปังไหมเดี๋ยวพ่อหยิบทำสำเร็จ
เป็นกูดีเหรอ
เบลคือคนนี้ใช่
สิบวิ
ที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับเธอ
ไม่มีใครฟังเธอแล้วที่รัก
ที่เพียงฟัง
สุดท้ายทุกคน
เบลตื่นเต้นมากเพราะวันนี้ในเมืองมีการ
ห้า
งานแสดง
สี่ให้ เอาไหมลูก
มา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 
สิ่งประดิษฐ์ประจำปี
สามส่งดาวเร็วเฮ้ยเกือบถึงแล้วอีกนิดเดียว
พ่อของเธอก็นำสิ่งประดิษฐ์มาร่วมจัดแสดงด้วยเช่นกัน
อ่า
มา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 
ระวังระวังระวัง
เลย
ทำไมเมาจังขนมปังมีอะไร
เบลสังเกตรวบรวมกระดาษทั้งหมด
โอ้แล้วเรื่องกินด้วย วิธีนี้เรื่องกินคือเรื่องใหญ่ด้วย
ใจละอายมากที่เหตุการณ์กลับเป็นเช่นนี้ฉันจะเอากระดาษพวกนี้ไป
อู้ระวังลูกระวังระวังอุ้ย
อ่ะได้ได้พ่อพ่อไปหยิบขนมปังให้ตัว
โอเคโอเคโอเคอ่าให้พี่พี่หนุ่ยไปหยิบไปนะพี่นะ
พี่หนุ่ยหนูไปหยิบขนมปัง
เล่นเกมกันดีกว่า เกมทายท่าเดินว่าเป็นของใคร
ขาวอะลูก แต่แต่แต่เออให้นโบหยิบอะ มาได้ซีโมนเรามาเขียนส่งข้อความส่งความสุขบนกระดาษพวกนี้กันไหม
ทุกคนเดี๋ยวเรามา เอาขนมปังมาให้มามีถือมามานี่มามานี่มา ถ่ายให้จบก่อนเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกัน
ให้คนอ่านแล้วยิ้มได้ดีไหมเดลเสนอ พี่ดีอยากแบ่งน้องไหม พี่ดีขี้มูกเยอะมากเลยลูกเป็นคนเดินนะ
เออ
ทั้งสองจึงมานั่งใต้ต้นไม้
เดี๋ยวให้มามีอ่าน
ใจออกไหมครับ หายใจไม่ออก เด็กสาวคนนั้นกำลังแสดงวิธีสองจึงเขียนข้อความส่งความสุขลงบนกระดาษใบแรกแล้วนำไปวางที่หน้าร้านการใช้สิ่งประดิษฐ์ของเธออยู่และเธอกำลังหาอาสาสมัครเข้าร่วมแสดงด้วยเดี๋ยวเป็นความคิดที่ดีเลย
หลายดวงแล้วนะ ส่งมาอีกร้อยดวง คุณกัญญารัตน์ส่งมาห้าสิบ อัญญาอัญญามาหาพ่อไหม คุณอุไรเตส่งดาว
ยกมือทันที
มานี่แล้วมานี่แล้ว
ความสุขเขานึกว่าพนักงานหญิงของร้านเป็นคนเขียน
งือ โบโบ
เธอชื่ออะไรจ๊ะสาวน้อยนักประดิษฐ์ถามฉันชื่อเบลจ้ะแล้วเธอล่ะชื่ออะไร
ดวง
คนขายดอกไม้เปิดประตูออกมาพบกับกระดาษเขาอ่านข้อความแล้วก็ยิ้มอย่าง
คุณณัฐริกาส่งมาเก้าสิบเก้าดวง อ่ะมาแล้ว
เบลถามกลับฉันชื่อซีโมน
อันนี้มานี่มานี่มานี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวัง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 
ฉันอยากให้เธอช่วยโมนไหม ไปข้อความเพิ่มกันเถอะซีโมนบอก
หนู หนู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 กินหนูกินนี่ อู้อู้อู้นั่งดีๆนั่งดีๆ
เบลทำตามที่ซีโมนบอกหลังจากนั้น
อ่ะโบเอาเอานี้ไป
ดอกไม้ไปมอบให้
แบบไหน
ดีจังทุกคนมีแต่รอยยิ้มเขียน
ไม่ใช่ลูกพ่อไม่ได้ได้
โมนก็กดปุ่มสีแดงบนตัวเครื่อง
อ่ะหนูเป็นคนป้อน
จับตู้จับจับตาดูให้ดีวางไว้ในร้าน แล้วทั้งสองก็ออกมาแอบดูข้างนอกชายขายหนังสือ
ทำตาปิ๊งปิ๊งด้วยปิ๊งปิ๊ง
ไอวาไอวาอยู่นี่อยู่นี่ไอวาคะไอวาจ๋าอยู่ทางนี้ลูก
ไอ้บาทำตาปิ๊งปิ๊งขนมปัง
เบลและซีโมนนำกระดาษแผ่นที่สองไป
ปิ๊งก่อน turn around ก่อน turn around ปิ๊งปิ๊งก่อนปิ๊งปิ๊งหน่อยโชว์ความสามารถ
เบลอยากเขียนข้อความส่งความสุขให้กับพ่อ
ลูก
ซีโมนร้องลั่นสิ่งประดิษฐ์เปิดอ่าน ข้อความในกระดาษแล้วก็หยิบ ของเธอกำลังพับใบไม้กลายเป็นแผ่นกระดาษ
ไม่ขอเลยอ่ะขอก่อนขอค่ะ ขอค่ะ
ของเธออ่านข้อความในจดหมายอย่างมีความสุขยิ้มกว้างๆค่ะหนูรักพ่อ
คุณชิชนกส่งมาสิบดวงคุณอุไรเตส่งมาขอค่าก่อนขอค่าเอา ขอค่านี่อีกหนึ่งร้อยดวง
ใกล้ค่ำแล้วแสดงสิ่งประดิษฐ์ทั้งสองหมดเบลนำซีโมนมาโอเค
คุณสนาวห้าร้อยดวงขอบคุณครับ นี่ขอโอ้โห
ทันใดนั้นเกิดเสียงดังกึกกักที่ เธอบ้างคราวนี้เธอไม่ได้ไปซ่อนตัวเหมือนครั้งก่อนๆแต่เธอนำกระดาษนั้นไปมอบให้กับพ่อด้วยตัวเองพ่อกระดาษลอยออกมาอีกอย่างไม่หยุดปลิวว่อนไปทั่วบริเวณเก็บอุปกรณ์ต่างๆ
คุณปิยาวันส่งมาสี่สิบห้าดวง
จนกระทั่งใบไม้ในเครื่องหมดเครื่องจึงค่อยหยุดทำงานซีโมนรู้สึกเบลคงจะต้องคิดถึงเพื่อนของเธอมาก
คุณออมส่งมาสามสิบห้าดวง ดีส่งมาสิบห้าดวงคุณแหม่มเก้าสิบดวงคุณอ๋อส่งมาสามสิบดวง คุณแพรวส่งมาเก้าสิบเก้าดวงคุณอุไรเตหนึ่งร้อยดวง
คืนนั้นเบลเปิดหนังสือจากกระดาษที่
คุณอุไร คุณชัดสุเค
โมนแอบซ่อนสอดไว้ข้างในเธอยิ้มเมื่ออ่านข้อความบนนั้น
ส่งมากี่ดวงกันแล้วเนี่ย คุณมิวมิวส่งมาเก้าสิบเก้า
สิ่งประดิษฐ์
คุณสิตาเก้าสิบเก้าดวงถึงดีๆลูกดวงคุณธิดาพรสิบดวง
ยอดเยี่ยมที่สุดเพราะมันได้สร้างมิตรภาพที่จะยังคงอยู่
คุณนัชชา คุณส้มซ่าห้าสิบดวง ฉาเหรอครับ นัชชาส่งมาหนึ่งร้อยดวง ให้มามีถือ หมดแล้วเหรอ นี่ดีครับ เอ้ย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  อ่ะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายท่าเดินกันละ ถ่ายท่าเดินทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อัญญาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแอลินส่งมาเก้าสิบเก้าดวง
สวัสดี
คุณใหม่ส่งมาห้าสิบดวง คุณนางฟ้าผมฟูสวัสดีค่ะ
อ่ะปีนแล้วนะจ๊ะปีนเก่งแล้วนะจ๊ะ
หนึ่งร้อยดวง สวัสดีค่ะ
เออดูทำท่า <laughs> เดี๋ยวเธอก็อยู่ในติ๊กต็อก
สวัสดีค่ะ
อีกหรอก
เนี่ยแล้วตอนนี้เรา เหมือนว่าเราก็จะจมูกตันกันนะเนี่ย
พี่ชอบมอเตอร์ไซค์ก็อยู่ up up up
<laughs> เดี๋ยวตาแห้ง เอาว่าเป็นเพราะฝุ่น
อืม ทุกคนรู้สึกไหมว่าช่วงนี้แบบ พี เอ็ม อะเนาะ
เศษเศษมันอ่ะเดี๋ยวมดขึ้นลูก
พี เอ็ม สองจุดห้า ทุกคน จมูกตันกันเลย
โอ้พี่ทีเอานี้ไปด้วยลูก
นี่ในบ้านเราข้างล่างเราเปิดเครื่องกรองอากาศมั้งปะเนี่ย เปิดอยู่ใช่ปะ
อัญญา
จบไหม
คุณแหม่มส่งมาห้าร้อยดวง
อุ๊ยทำไมอัญญามีหัวใจ
อืมว่าไง คนสวยของพ่อ
ไม่ต้องแล้วจะ
แกส่ง ส่งจุ๊บซิส่งจุ๊บยังไงนะ
ฮะอุ้ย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 โอ้โหอื้อหือ
อัญญาส่งจุ๊บให้มามีหน่อยสิคะ อัญญาส่งจุ๊บ
ต้น
ชอบไหม
โอ้ทำไมทำไมมอเตอร์ไซค์ก็คืออยู่อัพอัพ
ไอวาไหนปลาฉลามเขายิ้มยังไงนะคะลูก
ไหนปลาสลัดนี้ยังไง
ฉลามยิ้มยังไงนะ
ยิ้มให้ดูหน่อย ยิ้มให้ดูหน่อย
นี่ไง <laughs> ยิ้มอยู่เมื่อกี้